mombie
แม่ต้องเลี้ยงน้อง ปล่อยพี่ติดยูทูป ตอบคำถามโดยอาจารย์วัน
ว่าพี่อายุสองขวบสี่เดือน
ค่ะ
น้องสองเดือนโอ้ยัง baby อยู่เลยครับ ตอนนี้แม่เลี้ยงเองครับ full time กำลังประสบปัญหาปล่อยให้พี่ดู YouTube อยู่หนึ่งวัน เพราะว่าน้องงองแงแบบไม่ทราบสาเหตุ แม่เลยจำเป็นต้องไปดูน้องก่อน หลังจากวันนั้นพี่ตื่นมาตอนเช้าขอดู YouTube ตั้งแต่ตื่นเลย เราจะแบ่งเวลาให้กับพี่กับน้อง แล้วก็แบ่งเวลาส่วนตัวยังไง เป็นวิธีที่ควรทำไหมครับ หรือจัดการยังไงมี option ยังไงได้บ้างไหมครับอาจารย์
คือ คือใน ในความเห็นส่วนตัวของตัวเองนะคะ
ครับ
พยายามชะลอการที่จะดูพวกนี้ให้เยอะ อย่าจะ เพราะว่าพอเริ่มจะดูยูทูบต่อไปเราก็จะคือเหมือนกับเราใช้แท็บ
อืม ครับ
แท็บเล็ตเลี้ยงเขา
ครับ
นะคะ ฉะนั้นถ้าน้องไม่หลับเนี่ย เราจะทำอะไรที่เขาจะมีกิจกรรมด้วยกันได้
ครับ
หรือทำอะไรให้เขามาช่วยได้ไหม
อืม ครับ
อ่า ช่วยหยิบนู่นหยิบนี่ให้
ให้พี่มาช่วยดูแลน้องครับ
ค่ะหรือให้ ให้พี่กับน้องเนี่ย ให้เขามาช่วยหยิบช่วยจับอะไรนะคะหรือพาไปเดินเล่น
อืม เคสนี้ดูครับ ครับ
พาไปเดินเล่นด้วยกัน
อืม
นะคะ หรือร้องเพลง หรือทำอะไร หรือเปิดหนังสืออ่าน
อ
นะคะ
ืมครับ
เปิดหนังสืออ่าน เปิดหนังสือนิทาน อย่างน้องสองเดือนเนี่ย น้องก็กินนม อย่างกินนมเนี่ยก็อาจจะให้เขามาช่วยจับขวดนม
อาเพราะเคสนี้เหมือนคุณแม่ต้องไปดูแลน้อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยจะจัดการพี่ยังไงก็เลยเบรกพี่ด้วยการเอาไปนั่งดูยูทูบก่อน
อ๋อ ก็เอาให้เขาช่วย
อาจารย์เลยบอกว่างั้นมาช่วยช่วยแม่หน่อย
ใช่ช่วยเช็ดก้นน้อง
อาไหนส่งนี่ให้คุณแม่หน่อยซิแพมเพิร์สผ้าเปียก
ช่วยอาบ อา ใช่ เออ แล้วพอทำ
แล้วให้เขาดู
พอเขาทำเสร็จเราบอก โอ้ ขอบคุณมากเลย
อื ม
อา อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขาทำกิจกรรมด้วย
ครับ
หรืออาบน้ำ อะ
อามาช่วยแม่หน่อยซิมีกะกะละมังอาบน้ำไหนผ้าเช็ดตัวสบู่ให้แม่หน่อย
ใช่ๆหยิบสบู่ ผ้าเช็ดตัวเออ ไหนช่วยหยิบน้องอา
อืมมาทำด้วยกัน
เลือกชุดให้น้องความพยายาม
อืม
พยายามที่จะไม่ ไม่ใช้แท็บเล็ตเลี้ยง
พยายามไม่ใช่แท็บเล็ตเลี้ยง
ค่ะ
แล้วถ้าอันนี้ยากนิดหนึ่งบางครั้งเป็นสิ่งที่คุณแม่จะต้อง spend เวลากับน้องแล้วไม่รู้จะจัดการกับพี่ยังไงเพราะคำว่าคุณแม่ full time เข้าใจว่าคุณแม่เลี้ยงอยู่คนเดียว
ค่ะค่ะ
เป็นของเล่นอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับหรือจะให้ลูกทำอะไรดี
ได้ อา เป็นของเล่นก็ได้ หรือเราใช้เนี่ยค่ะ สมุดภาพระบายสี
อา
สีเตรียมไว้ แล้วก็มีทั้งนิทานค่ะ
เตรียมสีกับภาพไว้ถึงเวลาระบายสีอย่างนั้นเหรอครับอืม
อาระบายสีอา ระบายสีเดี๋ยวมาให้แม่ดูนะ เดี๋ยวแม่จะให้ ให้ ว่าให้กี่ดาว
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ค่ะ
มเพราะฉะนั้นแปลว่าในช่วงที่คุณแม่อาจจะต้องฉุกเฉินละไปช่วยดูแลน้องก็อาจจะมี
อืม
area หนึ่งอาจจะมีคอกที่มีของเล่นให้เขาอยู่หรือมีกิจกรรมบางอย่างให้เขาอยู่ว่าเอาลูกอ่ะมาเล่นตรงนี้ก่อนนะรอคุณแม่แล้วเดี๋ยวคุณแม่ไปดูน้องแล้วจะกลับมา
ใช่ๆ ใช่ค่ะ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ดูเขาอีกครั้งนะครับอาจจะช่วยให้เขาสามารถมีกิจกรรม
ค่ะ ค่ะ ใช่
อยู่กับตัวเองนะครับในระหว่างที่คุณแม่ต้องแบ่งเวลาให้กับคุณน้องได้
ค่ะ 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 ใช่ ใช่ค่ะ